แม่
อ่ะพูดอะไรหน่อย
มันเลี้ยวให้เองเว้ย เห็นป่ะ
เออ เฉพาะคันนี้บอกที่รัก
ดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิ
เฮ้ยสุดยอดที่รักเสียว
ผมแนบลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ เผื่อท่านใดจะมาเช่ารถที่ญี่ปุ่นก็ลองดูได้นะครับ เว็บนี้เนี่ยให้ราคาถูกมากเลยนะครับ ลองเข้าไปดู เดี๋ยวตามผมไปกันเลยดีกว่าว่าเขามีวิธีการเช่ารถรับรถกันยังไงไป
Now he checked, so just a moment, please.
โอเค ผมติดต่อ information ได้แล้วนะครับ อีกประมาณ 10 นาที เดี๋ยวรถจาก Nippon Car Rent จะมารับผมนะครับ แล้วก็ใบที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ จะมีทรายต่างๆ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ว่ากฎของที่นี่เป็นยังไงบ้าง เราต้องปฏิบัติตามกฎด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอรถกัน
Thank you.
เฮ้ยได้รถแล้วเว้ย โอ้แม่งเจ๋ง Impreza <laughs> แต่เครื่อง1,500นะ ไม่เป็นไร ขับได้ โอเค ไป โอเค
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
Have a nice day. Thank you.
You too.
<laughs> Thank you.
Bye.
Bye.
A few moments later.
เย่ ตอนนี้เรามาถึง Otaru แล้วนะครับ จอดรถเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเราก็จะกังวลเรื่องที่จอดนิดนึงนะ ว่าแบบจะมีที่จอดหรือเปล่า แต่ว่า
พิมพ์ใจบอกว่าให้จอดรอสัน
โด ยรอบๆแล้วเนี่ยมีที่จอดแบบเยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะหาที่จอดไม่เจอนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับ แต่ว่าคนเยอะมากเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่า พร้อมกับ ลูกทัวร์ทั้งหลายของผม ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราไปเดินเที่ยวกันไป แล้วก็ตอนที่ไปรับรถนะครับ พนักงานที่นิปปอนคาร์เรนเนี่ยเขาบอกผมว่าเมื่อวานนี้มีชาวไต้หวันเนี่ย tricky แอบไปจอดร้านอาหาร ซึ่งมันจอดฟรีไง มันไม่เสียตังค์ แล้วเขาก็ไปเดินที่อื่น สุดท้ายรู้เปล่าว่าทำไง ร้านอาหารแม่งเรียกตำรวจมายกรถไปเลย สุดยอด ฉะนั้น2วันนี้เราจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ฉะนั้นเราจอดเราก็เข้าไปกิน
เราก็เข้าไปกินแล้วเราเข้าไปเดินเล่นที่อื่น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเดินรอบๆที่นี่กันเลยดีกว่า เฮ้ยเมืองน่ารักมาก
อันเนี้ยที่ร้านตามรอยแฟนเดย์อ่ะ
ตามรอยแฟนเดย์นะ
เฮ้ยตรงนี้น่ารักมาก
เมืองน่ารักมาก ดู หอนาฬิกาครับ ตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่ร้าน อ่านไม่ออก <laughs> เดินมานะครับ ตอนนี้เจอร้านไหนก็เข้าแล้วเพราะว่าหิวมาก แต่ว่าเมนูเขาก็น่ากินใช่ย่อยเลยนะ เปิดให้ดูเปิดให้ดู
เปิดให้ชู
โอเค ผมสั่งน่าจะเป็นปลาไหลนะ แล้วก็พิมพ์สั่งแซลมอนอาบุรี เป็นแซลมอนย่างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า แต่ว่า ตอนนี้หิวมากเลยอะ
หิวมากอ่ะ
รอ
เอ้ย แกงใช่ไหม
โอ้ซุปหอมมากอร่อยมาก
ก็ใครจะจิ้มจิ้ม
สุดยอด
มัน
Thank you ไป เฮ้ยขอแซงขอแซงออกไปนะขอแซง โอ้คนเต็มเลยอะ
<laughs>
เราจะไปกินเรนโบว์นะฮะ
โอเค
8ชั้นด้วยกัน
โห
มันน่าจะอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
แต่นี่ราคา
แต่ เขา confirm มานะครับว่าแท่งหนึ่งกินคนเดียวไม่หมดแน่นอน Thank you 8ชั้น กี่ชั้นวะ
1 2 3 4 5 6 7 7 7
7 ชั้น ในที่สุดเราสองคนก็ได้กินไอศครีม soft cream อันเลื่องชื่อของ Otaru นะครับ มันสุดยอดมาก ที่นี่ก็ขาย soft cream เต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะร้านไหนนะ เข้าไปได้เลยครับ อร่อยทุกร้านเชื่อผม เป็นที่เรื่องชื่อของที่นี่เลย ตอนนี้เราได้แป้งทอดห่อสาหร่ายนะครับรสวาซาบิ เฮ้ยผมชอบแบบนี้มากแต่ไม่เคยเห็นวาซาบิที่ไหนเลยอ่ะ
อืมร้อนๆด้วยอะกินแบบร้อนๆ
เดี๋ยวมากินกันดีกว่าเฮ้ยมันร้อนมากมันอุ่นๆเลยอ่ะเจ๋งว่ะขอกินนะขอกินนะ
<laughs> อร่อยมะเหมือนอร่อย <laughs> ชิมดิ
วาซาบิอ่ะ
<laughs>
เจ๋งว่ะ
อืม
เจ๋งว่ะ ตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่หน้า Music Box Museum นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมี Music Box เยอะขนาดไหนได้ข่าวว่า มีแบบ DIY ด้วยอยากจะให้ทำเองก็ได้ แล้วก็มีเพลงแบบว่ายอดฮิตทั้งหลายอย่างดิสนีย์หรือว่าเป็นแบบพวกนิยายต่างๆเนี่ยก็มีให้ดูไปเลยดีกว่า
เหรอ
กินนี่
<laughs>
ใน Music Box Museum นะครับ ก็มีของให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Music Box รูปซูชิก็มีอ่ะ
น่ารัก
น่ารักอ่ะ แต่ว่า <laughs> ราคาก็ใช้ได้นะ คือ ถ้าจะซื้อไปสะสมเนี่ย ก็โอเคนะ
ต้องเป็นคนที่สะสมแนวนี้นะคะจะโอเคอ่ะ
ต้องเป็นคนที่ชอบ Music Box จริงๆนะ
อืม
พี่ว่า ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น 2 ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันไป
A few moments later.
駐車券、定期券のカード挿入口へ硬貨投入。ご利用ありがとうございました。
จับมือกันนะ
ตอนนี้เรามาถึงแลนด์มาร์คที่ 2 ของ Otaru นะครับ นั่นก็คือ
Otaru canal
ก็มีชื่อเสียงโด่งดังเลย เราจะมาถ่ายรูปกันที่นี่ แล้วตอนนี้เนี่ย อุณหภูมิ 17.7 องศา ณ ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น โห
เย็นน่ะ
เย็นอ่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เฮ้ย คลองมันสวยขนาดไหน ตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไป
เที่ยวทางเหนือต่อ
ไหนนะ ไปเที่ยวทางเหนือต่อ ก็วันนี้อากาศดีมากครับ
ตอนนี้ลงมาอีกเป็น16 องศา
ตอนนี้ 16 องศาแล้ว เอ้ย อากาศกันยานี่ดีสุดๆเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าเราจะไปสวนดอกไม้เนี่ย ดอกไม้มันจะมีเยอะขนาดไหน
<laughs>
นะ
จบกันที่ Otaru นะคะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ บาย
เอี่ยว
อร่อยมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ องุ่นเหมือนแฟนต้า
But I wasn't grown up in mine. You can always find us hanging at the car hop. You got to be the main attraction, just showing off. Racing, who'll be the lucky one with the Hollywood
Otherwise, I'm gonna charge you for pictures, yeah?